สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ทางบ้านที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เรียนออนไลน์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ คงจะเครียดกันเนาะ สู้ๆนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาผ่อนคลายกันกับวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ภาษาไทยง่ายๆ ตามสไตล์ครูลูกกอล์ฟเลยนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูนะคะ วันนี้เรามาพบกันในตอนศิลาจารึกหลักที่ 1 เด็กๆอย่าลืมหยิบหนังสือวรรณคดีและสมุดขึ้นมาจดความรู้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าศิลาจารึกนี้เป็นอย่างไรกัน เด็กๆเคยสงสัยไหมล่ะคะว่าในอดีตนั้นในสมัยที่ยังไม่มีกระดาษ ไม่มีแท็บเล็ต ไม่มี Facebook หรือว่าไม่มีสังคมโซเชียลต่างๆ ในอดีตเรามีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆนั้นด้วยอะไรกัน เคยสงสัยไหมล่ะคะ แน่นอนมีคนสงสัยกันแน่ๆเลย วันนี้ครูลูกกอล์ฟจะพาไปย้อนประวัติศาสตร์ดูว่าในอดีตเนี่ยค่ะบ้านเรานี้มีการจดบันทึกด้วยสิ่งใดกัน ย้อนกลับไปเมื่อสมัยสุโขทัยซึ่งในขณะนั้นเองตรงกับสมัยของพ่อขุนรามคำแหง มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เรียกว่าแท่นหินศิลาจารึกหลักที่ 1 แท่นนี้แหละค่ะที่คนในสมัยสุโขทัยเขามีการจดบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ลงในนั้น โดยเกิดขึ้นมาจากความร่วมมือและความคิดของพ่อขุนรามคำแหงนะคะที่จะต้องมีการจดบันทึกเรื่องราวเพื่อให้ประชาชนในสมัยสุโขทัยนั้นได้เรียนรู้อดีตรวมถึงได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ร่วมกันค่ะ โดยเด็กๆรู้ไหมวรรณคดีเรื่องศิลาจารึกหลักที่ 1 นี้เองได้กลายเป็นวรรณคดีเรื่องแรกของไทยเราด้วยนะคะ ซึ่งตัวอักษรที่คุณครูพูดถึงในแท่นหินศิลานั้นก็คือลายสือไทยนั่นเองค่ะลายสือไทยนะคะประดิษฐ์ขึ้นลงในแท่นหินศิลานะคะสร้างขึ้นและทำเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 1826 ค่ะโดยประดิษฐ์ขึ้นมาจากตัวอักษรขอมหวัดและตัวอักษรมอญนะคะ อย่างในประโยคนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี 1205 โศกปีมะแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใครใจในใจใส่ลายสือไทยนี้ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้เห็นไหมคะประโยคนี้ก็แสดงให้เราเห็นว่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจของพ่อขุนรามนี้เองทำให้เรามีอักษรไทยไว้ใช้จนถึงปัจจุบันของเรานั่นเองค่ะ จึงนับได้ว่าลายสือไทยนี้เป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวนะ อย่าลืมนะลูก ลายสือไทยนี้เกิดจาก 1. อักษรขอมหวัด 2. อักษรมอญนะคะ จำไว้ดีๆนะ เผื่อออกข้อสอบนะคะ จดโน้ตลงในหนังสือได้เลยนะลูกนะ ผ่านไปหลายร้อยปี นานเข้าจนล่วงเลยมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งในขณะนั้นเองล่วงเลยมาจนถึงรัชกาลที่ 4 มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์เนี่ยในขณะนั้นอายุได้ประมาณ 20 กว่าปี ก็ได้มีการบวชหรือมีการผนวชอยู่นะคะ และมีความประสงค์ที่จะเดินธุดงค์ไปยังวัดวัดหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยหรือในแถบภาคเหนือของเรา ชื่อวัดนั้นก็คือวัดราชาธิวาสนะคะ พระองค์เดินธุดงค์มาถึงปุ๊บนะคะ เดินป่าเดินเขามา ปรากฏว่าไปตกใจเห็นแท่นหินจำนวน2แท่ง และเห็นที่นั่งยาวๆจำนวน1ที่ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันนะคะ จึงให้ข้าราชบริพารหรือลูกน้องอะค่ะลูก ยกมาไว้ที่กรุงเทพ และให้ช่างฝีมือดีจำนวน2คน ช่วยกันตรวจสอบดูซิว่า เอ๊ะ แท่นหินนี้มันคืออะไร ซึ่งคนเก่งที่มีการแปลและมีการคิดค้นนะคะ หาหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากแท่นหินนั้นก็คือศาสตราจารย์ยอดเซเดและอาจารย์ฉ่ำทองคำวัน ซึ่งทั้งสองท่านนี้เองค่ะ เป็นคนถอดคำประพันธ์และเป็นคนแปล จนทำให้เรารู้ว่าแท่นหินทั้งหมดที่เจอนั้นเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของ 1. ศิลาจารึกของพญาลี้ไทย และ 2. ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง และเด็กๆก็คงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าแท่นม้านั่งตรงนั้นคืออะไร แท่นม้านั่งตรงนั้นนะคะ ศาสตราจารย์ยศกับอาจารย์ฉ่ำได้บอกคุณครูลูกกอล์ฟว่ามันคือแท่นมนังคศิลาบาทนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ฟังนะคะว่าแท่นมนังคศิลาบาทนี้คืออะไร ในเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าความเป็นมาของเรื่องนั้นเป็นยังไงกัน เราลองมาสรุปความรู้กันสักนิดนึงสินะคะศิลาจารึกนี้นะคะเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะบันทึกเรื่องราวต่างๆลงบนแท่นหินศิลามีลักษณะสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ด้านยังจำกันได้อยู่เนาะแต่พอเวลาผ่านไปมีคนไปค้นพบนะคะก็คือรัชกาลที่4นั่นเองไปค้นพบในขณะที่ตนเองนั้นกำลังบวชอยู่ถูกต้องไหมคะแล้ว ค้นพบเนี่ย ค้นพบที่วัดอะไรนะยังจำได้อยู่ไหม ถูกต้องเลยนะคะ วัดราชาธิวาส ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งในขณะนั้นเองก็ได้ยกมาไว้ที่กรุงเทพ ให้ศาสตราจารย์ยอร์ช เซเด กับอาจารย์ฉ่ำ ทองคำวรรณ ได้แปลขึ้นมา ซึ่งก็มีการแปลมีหลายภาษาด้วยกันนะคะ เช่น ฝรั่งเศส อังกฤษ รวมถึงภาษาไทยของเราค่ะ ในเมื่อเรารู้กันแล้วนะคะ ว่าใครเป็นผู้ประพันธ์ขึ้นมา นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชของเรานั่นเอง ดังนั้นเราลองมารู้ประวัติของพระองค์ท่านกันนิดนึงนะคะ พระองค์ท่านทรงเป็นกษัตริย์พระองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์พระร่วง หรืออาณาจักรสุโขทัยของเรานั่นเอง เป็นลูกของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสืองนะคะ มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันทั้งหมด 5 คน เป็นผู้ชาย 3 คน เป็นผู้หญิง 2 คนนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมีพี่ชายด้วยกัน 3 คน ตัวเองเป็นคนที่ 3 นะลูกนะ โดยพี่ชายคนแรกเนี่ยตายตั้งแต่เกิด พี่ชายคนที่ 2 มีพระนามว่าพ่อขุนบานเมือง แล้วก็ตัวพระองค์เองก็คือพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองนะคะ ส่วนพี่น้องอีก 2 คนที่เป็นผู้หญิงไม่ได้กล่าวถึงไว้ในศิลาจารึกนี้นะคะ พระองค์ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถมากมายหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการประดิษฐ์อักษรไทยและการสู้รบค่ะ โดยการสู้รบเนี่ยนะคะ หรือการทำข้าศึกสงคราม เราจะเห็นได้ว่าเมื่อตอนที่พระองค์อายุ 19 นั้น ได้มีการสู้รบกับเจ้าเมืองฉอด เอ๊ะ เจ้าเมืองฉอดเป็นใครนะ ใช่คนที่อยู่บ้านเราหรือเปล่า ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย การสู้รบก็ได้มีการสู้รบกันอย่างดุเดือด คนที่ชนะจะเป็นใครไม่ได้เลย นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองค่ะ พ่อขุนรามคำแหงได้รับชัยชนะจากการรบครั้งนั้น และได้รับสมญานามชื่อว่าพระรามคำแหงกลับมาอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังได้รับการยกย่องโดยมีการเติมชื่อสร้อยท้ายเข้าไปด้วยคำว่ามหาราชอีกด้วยค่ะ เพราะอะไรถึงมีมหาราช ก็เพราะว่าพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นที่คุณครูพูดไปตะกี้เนาะ คือการสู้รบ แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมี 1 การประดิษฐ์อักษรไทย ก็คือลายสือไทยนั่นเอง 2 การมีพระปรีชาสามารถในส่วนของการดูแลประชาชน การวางผังเมือง และการเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรม หรือธรรมของพระราชาอย่างเต็มเปี่ยม จึงทำให้พระองค์ได้รับการสถาปนาพระนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จบจนปัจจุบันนั่นเองค่ะ และในด้านของลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องศิลาจารึกหลักที่ 1 นี้นะคะ มีการแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว และมีกลิ่นอายของภาษาเหนือ ภาษาเขมร ภาษาบาลีสันสกฤตปนเข้าไปอยู่ด้วยนะคะเด็กๆ และวิธีการสังเกตเนาะว่าเป็นร้อยแก้วยังไง นั่นก็คือการใช้ข้อความมาต่อต่อต่อกัน เป็นความเรียงปกติ ไม่มีสัมผัสเอื้อนเสียงอะไรต่างๆ จะไม่มีนะคะ และนอกจากนี้เมื่อแต่งเป็นร้อยแก้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ยังมีการเล่นสัมผัสคำคล้องจอง และที่สำคัญมีการถ่ายทอดเนื้อหาด้วยถ้อยคำที่ง่าย และกระชับนะคะ เวลาเราอ่านปุ๊บเราจะรู้ทันที อย่างประโยคที่บอกว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว รวมถึงอีกประโยคนึงนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ เช่น ใครใคร่ค้าเงินค้าทองคล้า ใครใคร่ค้าม้าค้า ใครใคร่ค้าช้างค้า สังเกตดูดีๆ นะคะ เห็นไหมสื่อสารอย่างชัดเจน แล้วก็กระชับมากๆ เลยนะคะ ต่อมาลูกเราลองมาดูสิว่า พยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ในลายสือไทยนี้เป็นอย่างไรกันนะคะสำหรับพยัญชนะของลายสือไทยนี้มีทั้งหมด 39 ตัว สระมีทั้งหมด 19 ตัว และตัวเลขนะคะ มีทุกตัวเลย ยกเว้นเลข 3 เลข 6 เลข 8 เลข 9 นะคะ อันนี้คือบอกคร่าวๆ นะ เด็กๆ ลองเปิดหนังสือดูซิว่าเขาเขียนยังไง และลองฝึกเขียนให้คุณครูดูหน่อยนะคะ แต่อย่าลืมนะ พยัญชนะ 39 ตัว สระ 19 ตัว ตัวเลขมีทุกตัวเลยนะคะ ยกเว้นเลข 3 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขาดอะไรไป ขาดวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ วรรณยุกต์ของลายสือไทย มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว หรือ 2 รูปนั่นเอง ก็คือวรรณยุกต์เอกกับวรรณยุกต์โท เนาะ อันนี้เราได้เรียนไปแล้วในชั่วโมงนะคะ และคุณครูมีเทคนิคการจำให้ว่ายังไงนะ ไหนลองท่องพร้อมกันซิ วรรณยุกต์เอก 1 ตัว วรรณยุกต์โทเป็นรูปอะไรนะคะ เป็นรูปเครื่องหมายบวก อย่าลืมไปท่องจำและฝึกท่องจำให้ขึ้นใจด้วยนะคะ และในส่วนของด้านเนื้อหา วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆ ได้ดู อันนี้เป็นของจริงๆ เลยนะลูก จากหลักฐานศิลาจารึกหลักที่ 1 ที่มีการค้นพบในสมัยรัชกาลที่ 4 เห็นไหม ดูสีดำทะมึน ดูอ่านยากๆ เนาะ แต่วันนี้คุณครูจะสรุปเนื้อหาให้ฟังทั้งหมด 4 ด้านเลยนะคะ ด้านที่ 1 กันเลยนะลูกนะ ในด้านที่ 1 จะกล่าวถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหง ตั้งแต่ประสูติหรือเกิดจนถึงเสด็จขึ้นครองราชย์นะคะ เนื้อเรื่องจะกล่าวถึงพระราชกรณียกิจที่ปฏิบัติต่อพ่อแม่ ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับพี่ชายเนาะที่เป็นพ่อขุนบานเมือง และนอกจากนี้ยังแสดงให้เราเห็นถึงการค้าขายเสรีนะคะ ที่พระองค์เองเนี่ยไม่เก็บภาษีประชาชน ซึ่งคำว่าภาษีในอดีตเนี่ยมีการใช้คำว่าจักกอบนะลูกเนาะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือกฎหมายแบบพ่อปกครองลูกนะคะ โดยมีการเอากระดิ่งไว้ที่ประตูเมือง ประชาชนเดือดร้อนอะไร ไปสั่นกระดิ่งกริ๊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 งหน้าเมืองได้เลย พอสั่นกระดิ่งปุ๊บ พ่อขุนรามคำแหงก็จะออกมาตัดสินและช่วยดูแลประชาชนอีกด้วยค่ะ และในด้านที่ 2 นะคะ กล่าวถึงสภาพบ้านเมืองเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ของอาณาจักรสุโขทัย หนึ่งในนั้นมีขนบธรรมเนียมประเพณี ความเป็นอยู่ รวมถึงการทำบุญของคนในสังคมสุโขทัย ซึ่งก่อให้เกิดประเพณีที่สำคัญที่เรียกว่าการทอดกฐิน และประเพณีเผาเทียนเล่นไฟอีกด้วยนะคะ ในส่วนของสภาพบ้านเมืองนั้น พ่อขุนรามคำแหงได้มีการสร้างและวางผังเมืองอย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ ดังจะเห็นได้ว่าสุโขทัยนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และแม่น้ำลำคลองนะคะ เพราะว่ามีการสร้างสระน้ำที่สำคัญ 4 แห่งเรียกว่าตระพังพลอยศรี และมีการสร้างป่าไม้ที่สมบูรณ์ทั้ง 4 ทิศ ร่วมกันเรียกว่า 4 ปากประตูหลวงอีกด้วยนะลูกนะ และในส่วนของด้านที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการยอพระเกียรติของพ่อขุนรามคำแหงนะคะ รวมถึงกล่าวถึงอาณาเขตของสุโขทัย และที่สำคัญมีการกล่าวถึงพระแท่นมนังคศิลาบาท เหมือนที่คุณครูได้เกริ่นนำไปตอนต้นคลิปนั่นเองเนาะ พระแท่นนี้นะคะมีไว้สำหรับการนั่งตัดสินคดีความของพ่อขุนรามคำแหง และนำไปไว้ให้สำหรับพระสงฆ์ในการแสดงธรรมอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้ในส่วนของการนับถือผีบ้านผีเมือง ในสมัยสุโขทัยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะทุกๆ ครั้งที่จะมีการรบ หรือมีการไปทำศึกกับที่ใด ก็จะต้องมีการบนบานศาลกล่าว ต่อผีบ้านผีเมือง ซึ่งคนเหนือเราอาจจะเรียกว่าผีปู่ย่า หรือเสื้อบ้านเสื้อเมืองนั่นเองค่ะ และในด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านที่ 4 เนาะจะเป็นกล่าวถึงการยอพระเกียรติคุณ หรือพระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหง ในด้านของการก่อตั้งเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรือการสร้างวัดนั่นเองค่ะ และที่สำคัญในตอนนี้นะลูกนะจะกล่าวถึงการสร้างและประดิษฐ์อักษรไทย จารึกไว้ลงบนแท่นหินศิลา รวมถึงมีการกล่าวถึงอาณาเขตของสุโขทัยและการติดต่อทั้ง 4 ทิศกับจังหวัดอื่นๆ เช่น จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน รวมถึงแม่สอดของเราด้วยนะคะ จะมีการระบุไว้ในด้านที่ 4 ด้านสุดท้ายของศิลาจารึกหลักที่ 1 นี้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ สำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้ในตอนของศิลาจารึกหลักที่ 1 หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ และวันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ด้วยนะ และคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ